สวัสดีครับ คุยข่าวรอบโลกกับ VOA ภาคภาษาไทยนะครับ วันพุธที่ 26 พฤษภาคม 2564 ตามเวลาในประเทศไทยกลับมาพบกับคุณผู้ฟังนะครับ วันนี้มีกันอยู่ 3 คนนะครับ ผมทรงพจน์สุภาผล คุณรัตพลอ่อนสนิทและคุณคมสันศรีธนวิบุญชัยครับ ก็จะมาพูดคุยกันนะครับ ข่าวรอบโลกวันนี้ เรื่องแรกก็จะเป็นการพบปะกันระหว่างประธานาธิบดีไบเดนกับประธานาธิบดีปูตินเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งจะมีกำหนดที่จะพบกันเดือนหน้าที่สวิตเซอร์แลนด์ ประเด็นสำคัญรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการพบปะครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ คุณรัตพล
ครับผมสองคนนี้จะได้พบกันวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ โดยประธานาธิบดีไบเดนเนี่ยจะเดินทางไปประชุมหลายประชุมนะครับที่ยุโรป แล้วก็มีกำหนดที่จะพบกับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียเนี่ยที่เจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ครั้งนี้นี่เป็นการเดินทางครั้งแรกของประธานาธิบดีไบเดนสู่ต่างประเทศในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ แต่ว่าจริงๆทั้งคู่เนี่ยผมเคยเห็นว่าปูตินกับไบเดนเนี่ยมีภาพจับมือกันเมื่อสมัยที่ไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีแปลว่าก็คุ้นหน้าคุ้นตาแบบตัวเป็นๆกันมาแล้วอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งนะครับ การเดินทางไปเจนีวาวันที่
ครับ
16 มิถุนายนครั้งนี้เนี่ย จะเกิดขึ้นระหว่างที่ไบเดนไปประชุม G7 ที่อังกฤษนะแล้วก็ประชุมเนโตที่บรัสเซลส์นะเวลาใกล้ๆกันก็ถือว่าทริปนี้เนี่ยเลยไปที่สวิตเซอร์แลนด์เพื่อที่จะพบกับประธานาธิบดีปูตินเลยนะครับสำหรับประเด็นที่ทั้งคู่หารือนะครับ โฆษกทำเนียบขาวเจนซาคีก็ได้พูดถึงภาพกว้างเอาไว้ครับคุณสมพศบอกว่าก็จะทำให้มีความมุ่งหมายคือจะทำให้มีความเป็นปกติมากขึ้นนะฮะของความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ
ครับ
เธอบอกครับว่าต้องการให้เกิด predictability หรือว่าการคาดเดาได้ถึงพฤติกรรมกันและกันมากขึ้นนะฮะแล้วก็อยากจะให้เกิดเสถียรภาพหรือว่า stability ในความสัมพันธ์ ของสหรัฐกับรัสเซียอย่างที่เคยมีมาในอดีตนะครับ คือถ้าย้อนกลับไปไม่นานนี้นะครับ ก็จะพบว่าสหรัฐกับรัสเซียนั้นมีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดครับ คือตั้งแต่ที่ฝ่ายอเมริกานั้นกล่าวหารัสเซียนะครับว่าแทรกแซงการเมืองสหรัฐโดยอ้างข้อมูลของข่าวกรองอเมริกัน ก็คือตอนที่ประธานาธิบดีทรัมป์นั้น ตอนนั้นยังเป็นโดนัลด์ทรัมป์นะลงเลือกตั้งแข่งกับฮิลลารีคลินตันเมื่อปี
ครับ
2016 นะแล้วพอไบเดนขึ้นรับตำแหน่งนั้นก็มี เหตุการณ์ SolarWinds คงจะเคยจำกันได้ก็คือการที่รัฐบาลสหรัฐนั้นกล่าวหาว่ารัสเซียนั้นอยู่เบื้องหลังการแทรกซึมเข้าระบบคอมพิวเตอร์ขององค์กรอเมริกันหลายแห่งนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของนายอเล็กเซย์ นาวาลนีที่เป็นเหตุให้ทั้งสองประเทศนั้นมีความขุ่นเคืองกันนะโดยนาวาลนีก็คือเป็นผู้นำฝ่ายตรงข้ามของประธานาธิบดีปูตินนะแล้วก็อเมริกาเนี่ยใช้เรื่องของที่นายนาวาลนีถูกวางยาพิษเนี่ยเป็นเหตุผลที่ ลงโทษเจ้าหน้าที่ของรัสเซียจำนวนมากนะในเหตุการณ์ครั้งนั้น แล้วก็มีการปะทะคารมอีกด้วยครับคือโจไบเดนนั้นเคย พูดถึงประธานาธิบดีปูตินว่าเชื่อว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยเป็นฆาตกรหรือใช้คำว่า killer นะฮะคำพูดนี้ก็ได้ทำให้ฝ่ายของปูตินตอบโต้ครับว่า อยากจะให้ไม่ลืมถึงประวัติศาสตร์ที่มีการปฏิบัติอย่างโหดเหี้ยมต่อชาวพื้นเมืองอเมริกันแล้วก็ทาสในสหรัฐในอดีตนะครับดังนั้นสรุปก็คือว่าการพบกันของทั้งสองท่านในครั้งนี้นั้นก็คงจะมีเรื่องที่ขัดแย้งกันแล้วก็พยายามที่จะสางปัญหาเพื่อคลายปมต่างๆครับ
ครับผมก็เป็นการพบปะกันของสองผู้นำประเทศมหาอำนาจที่หลายๆคนก็จับตามองนะครับแน่นอน 16 มิถุนายนที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับสองคนนี้ก็จะ พบกันนะครับ ยังอยู่ในยุโรปนะครับคราวนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเบลารุสซึ่งก็กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเมื่อวานนี้หลังจากที่มีการส่งเครื่องบินรบไปสกัดเครื่องบินพาณิชย์เพื่อจะจับนักข่าวฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลนะฮะ วันนี้ EU ก็ออกมาประกาศโดดเดี่ยวเบลารุสด้วย สำหรับเรื่องนี้คุณคมสันมีรายละเอียดครับ
ครับคุณทรงพจน์ครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทางการเบลารุสได้ส่งเครื่องบินรบนะครับ MiG 29 ครับเข้าประชิดเที่ยวบินของสายการบิน Ryanair ที่มีผู้โดยสาร 170 คน
ครับ
เที่ยวบินนี้ครับจากเดิมเส้นทางบินก็คือจากกรีซไปยังลิทัวเนียครับแต่ต้องมีการเปลี่ยนเส้นทางมาลงจอดที่เมืองหลวงของเบลารุสนะครับทางการเบลารุสอ้างเหตุผลครับว่าที่ต้องทำเช่นนั้นเพราะว่าสงสัยครับว่าจะมีวัตถุต้องสงสัยที่เป็นระเบิดอยู่บนเครื่องบินแต่ในเวลาต่อมาครับทางการเบลารุสก็เข้าควบคุมตัวนายโรมันโปรตาเซวิสนะครับวัย 26 ปีเป็นผู้สื่อข่าวนะครับที่มีแนวคิดตรงข้ามกับผู้นำของเบลารุสที่อยู่บนเที่ยวบินนั้นด้วย โดยนายโปรตาเซวิสคนนี้ครับปัจจุบันทำงานให้กับสื่อที่ชื่อว่าเบล่าโมวานะครับซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการตัวจากทางการเบลารุส
ครับ
สื่ออย่างสำนักข่าวรอยเตอร์สครับอ้างว่านายโปรตาเซวิสอยู่ในสภาพที่มือไม้สั่นแล้วก็หวาดกลัวหลังรู้นะครับว่าเที่ยวบินของเขามุ่งหน้ามายังเบลารุสแล้วก็ยังเผยนะครับว่าเขาบอกว่าเขาจะต้องพบกับโทษประหารที่นี่ สื่อของทางการเบลารุสนะครับเผยแพร่คลิปวิดีโอเผยเห็นว่านายโปรตาเซวิสครับ หลังจากถูกจับกุมโดยรัฐบาลเบลารุสนำโดยประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกนะครับและก็ในรายงานของสื่อทางการเบลารุสครับอ้างว่าผู้สื่อข่าวคนนี้ยอมรับข้อกล่าวหาที่รัฐบาลเบลารุสตั้งข้อหาอีกด้วย โดยความเคลื่อนไหวล่าสุดครับสหภาพยุโรปประกาศมาตรการห้ามสายการบินเบลารุสนะครับบินเข้าน่านฟ้ากลุ่มประเทศในสหภาพยุโรปและก็เตรียมยกระดับมาตรการลงโทษต่อรัฐบาลเบลารุสเพิ่มเติม ผู้นำยุโรปหลายประเทศครับออกโรงประณามการใช้ความรุนแรงอย่างนี้ครับอย่างเช่นประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอมานูเอลมาครองครับระบุว่ามาตรการลงโทษเพิ่มเติมอาจจะไม่เพียงพอกับสิ่งที่เกิดขึ้นรวมถึงนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันนะครับที่เรียกร้องให้สหภาพยุโรปใช้มาตรการลงโทษที่มีในมือต่อรัฐบาลเบลารุสให้มากกว่านี้ อย่างไรก็ดีครับผู้เชี่ยวชาญมองว่ามาตรการลงโทษที่เข้มข้นต่อเบลารุสอาจจะไม่ช่วยแก้สถานการณ์ที่ตรึงเครียดนี้ได้นะครับเนื่องจากอาจจะผลักให้เบลารุสนะครับลดการพึ่งพาสหภาพยุโรปแล้วก็หันหน้าเข้าไปพึ่งพารัสเซียมากยิ่งขึ้นครับคุณทรงพจน์ครับ
ครับผมก็ถือว่ามีประเด็นสำคัญที่ยังต้องติดตามกันเช่นกันนะครับสำหรับเรื่องราวของเบลารุสคราวนี้นะฮะไปทางฝั่งเอเชียบ้างนะครับวันที่ 23 กรกฎาคมก็จะมีการแข่งขัน โอลิมปิกกรุงโตเกียวนะครับซึ่งเลื่อนมาจากปีที่แล้วเลื่อนมาปีนี้คราวนี้ก็ยังคงมีความไม่แน่นอนนะครับว่า ในที่สุดแล้วจะเกิดขึ้นหรือไม่เพราะว่าทาง ผู้จัดการแข่งขันเนี่ยยืนยันหนักแน่นบอกว่าจะมีการ แข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปีนี้แน่นอนนะฮะแต่ว่าก็มีเสียงที่ออกมาคัดค้านมากมายนะครับเพราะว่าเกรงว่าจะเกิด การระบาดรอบใหม่ของโควิด -19 นั่นเองในญี่ปุ่นนะครับตอนนี้รัฐบาลญี่ปุ่นก็ตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าขายไม่ออกนะครับเพราะว่า เสียนะเสียแน่นอนแต่ว่าจะเสียมากหรือเสียน้อยนะครับ เสียน้อยเนี่ยหมายถึงว่า อาจจะสูญเงิน 1.8 ล้านล้านเยนนะครับคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 500,000 ล้านบาท ถ้าหากว่ากีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนกรุงโตเกียวถูกยกเลิกไปเลยปีนี้ไม่มีจัดเนี่ยญี่ปุ่นจะต้องเสีย 1.8 ล้านล้านเยนแน่นอนนะฮะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับความเสียหายทางเศรษฐกิจนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นหากว่าการแข่งขันโอลิมปิกกลายเป็นศูนย์กลางการระบาดของโควิดรอบใหม่เป็น super spreader อีกครั้งเนี่ยนะฮะ นักเศรษฐศาสตร์ของญี่ปุ่นเขาบอกว่าความสูญเสียเนี่ยจะอยู่ในระดับที่แบบเกือบที่จะประเมินค่าไม่ได้นะครับ ที่บอกว่าอย่างนั้นก็เพราะว่าเมื่อเทียบกับความสูญเสียทางเศรษฐกิจครั้งแรกที่ญี่ปุ่นประกาศภาวะฉุกเฉินมีมาตรการล็อกดาวน์ทั่วประเทศเนี่ยตอนนั้นสูญเสียทางเศรษฐกิจ 6.4 ล้านล้านเยนแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่รวมรอบที่2รอบที่3ตอนนี้อยู่ในการล็อกดาวน์รอบที่3ของญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการระบาดรอบใหม่ที่โอลิมปิกเนี่ยนอกจากจะเป็นรอบที่4แล้วยังถือว่าจะเป็นรอบที่ส่งผลกระทบมากมายที่สุดเลยดังนั้นเนี่ยความเสียหายตอนนี้นี่มากมายเหลือเกินนะครับเท่าที่นักเศรษฐศาสตร์เขาประเมินไว้ นักเศรษฐศาสตร์ที่ชื่อว่าคุณทาคาฮิเดะคิยูชิประเมินบอกว่า หากยกเลิกไปเลย ความเสียหายเนี่ยจะประมาณ 0.3% ของ GDP ของญี่ปุ่นเมื่อปีที่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดการระบาดรอบใหม่คือไม่ยกเลิกแล้วจัดไปแข่งขันกันจริงๆเนี่ย ตัวเลข 0.3 เนี่ยจะถือว่าน้อยมากเพราะว่าความเสียหายเนี่ยอาจจะถึงระดับหลายเปอร์เซ็นต์อาจจะถึง ตัวเลข2หลัก ของ GDP ว่าอย่างนั้นนะฮะ คราวนี้ มาดูที่มาตรการที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยพยายามที่จะออกมาเพื่อจำกัดการระบาดของโรคนะฮะ ก็ทาง ผู้จัดการแข่งขันก็ผลักดันมาตรการออกมามากมายทั้งการตรวจทั้งการที่ฉีดวัคซีนให้กับนักกีฬาฉีดวัคซีนให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนรวมทั้งมาตรการล่าสุดที่ประกาศก็คือจะห้ามนักกีฬาชาติต่างๆเนี่ยปะปนกับประชาชนหรือว่าผู้ชมที่เข้ามาดูกีฬาด้วยดังนั้นเนี่ย ก็พยายามที่จะให้เกิดการแข่งขันนี้ให้ได้นะครับแต่ว่าถ้าไปถามคนญี่ปุ่นผลสำรวจความคิดเห็นส่วนใหญ่ของคนญี่ปุ่นหลายๆครั้งที่ออกมาบอกว่าไม่อยากให้จัดเลยนะฮะสำหรับโอลิมปิกกรุงโตเกียวครั้งนี้ ยังไม่แน่นอนเพราะว่าเวลาเนี่ยเหลือแค่2สัปดาห์2เดือนนะฮะแต่ว่ายังไม่แน่นอนทุกอย่างนี่ยังอาจจะเกิดขึ้นได้อาจจะยกเลิกหรือว่าอาจจะมีขึ้นก็ได้นะครับ พูดถึงเรื่องของการระบาดของญี่ปุ่นไปแล้วนะครับมากลับมาที่สหรัฐมาที่เรื่องของ ความพยายามฉีดวัคซีนให้กับคนอเมริกันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยมีความคืบหน้าไปมากเลยโดยล่าสุดก็ทางทำเนียบขาวก็มีตัวเลขใหม่มาใช่ไหมคุณรัฐพล
ใช่ครับ การเดินหน้าฉีดวัคซีนให้กับประชาชนของสหรัฐก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ผู้สื่อข่าว VOA ในทีมของเราเองก็ไปมานะฮะแล้วบอกว่าคนเริ่มบางตาแล้วสำหรับที่ฉีดวัคซีน แต่อย่างไรก็ดีครับทำเนียบขาวระบุในวันอังคารนะครับว่า ถึงหลักชัยที่ 50% แล้วนะครับที่ฉีดวัคซีนให้กับประชาชน ไปแล้วอย่างน้อย 1 โดสนะครับเป็นสำหรับวัยผู้ใหญ่นะฮะ ศูนย์ CDC ของสหรัฐบอกนะครับว่าชาวอเมริกันวัยผู้ใหญ่ราว 49.8% ก็คือปัดขึ้นนิดหน่อยนะครับก็คือ 50% หรือว่าถ้านับเป็นจำนวนก็คือ 128 ล้านกับอีก 700,000 คนเนี่ยได้รับวัคซีนแล้วนะขณะที่ถ้าฉีดครบโดสแล้วเนี่ยคิดเป็นร้อยละ
อืม
39.9 คุณสมพศ ที่ผ่านมาครับประธานาธิบดีโจไบเดนก็ได้ตั้งเป้านะว่า
ครับ
หมายหลักสำคัญคือวันที่ 4 กรกฎาคมหรือว่าวันชาติอเมริกัน วันนั้นประธานาธิบดีไบเดนอยากจะเห็นคนอเมริกัน 70% นะฮะฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 ซึ่งก็คือว่า 70% ของประชากร ของประเทศคือ160ล้านคนนะครับ ขณะที่เป้าหมายดังกล่าวนะมาในจังหวะที่อเมริกานั้นต้องการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะเขาบอกว่า herd immunity เนี่ยจะเกิดขึ้นถ้าประชากร 70% ฉีดวัคซีนได้สำเร็จ ขณะเดียวกันเทียบตัวเลขนี้กับสิ่งที่คุณหมอแอนโทนีฟาวชีนะฮะผู้อำนวยการศูนย์สถาบันโรคภูมิแพ้และก็โรคติดเชื้อแห่งชาติพูดไว้นะบอกว่า herd immunity เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ต้องมากกว่า 70 คุณสมพศต้องอยู่ที่ระดับ
ครับ
70-85% ถึงจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้ครับ
ครับผม พูดถึงเรื่องของวัคซีนนะครับตอนนี้ก็มีการ ถกเถียงกันวัคซีนยี่ห้อไหนดีกว่ากันยี่ห้อนู้นมีประสิทธิผลมากกว่ายี่ห้อนี้ฉีดดีหรือไม่อะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วข้อมูลที่ออกมาเกี่ยวกับวัคซีนซึ่งเราได้ยินทาง สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเชื่อได้ทั้งหมดนะครับคุณรัฐพลและคุณคมสันเพราะว่ามีรายงานนะครับจากสำนักข่าว AP บอกว่าที่ฝรั่งเศสมีการจ่ายเงินให้กับอินฟลูเอนเซอร์หรือว่า คนดังทางสื่อออนไลน์ที่มีอิทธิพลต่อความเห็นของผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์นะฮะ ให้อินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้นเนี่ย เผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีนโควิดของบางบริษัทโดยเฉพาะไฟเซอร์นะครับเขาระบุชื่อว่า ไฟเซอร์นะฮะแลกกับเงินก้อนโตนะครับตัวอย่างหนึ่งนะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังคุณลีโอกราเซตยูทูบเบอร์ชาวฝรั่งเศสคนนี้มีผู้ติดตามมากกว่า1ล้านคนนะครับเปิดเผยออกมานะครับเปิดเผยกับสำนักข่าว AP บอกว่าตนได้รับข้อเสนอเป็นเงินก้อนใหญ่หลายหมื่นดอลลาร์นะครับเพื่อให้เผยแพร่ข้อมูลว่าวัคซีนของไฟเซอร์เนี่ย สร้างความเสี่ยงเป็นอันตรายแก่ชีวิตมากกว่าวัคซีนยี่ห้ออื่นหลายเท่ามากกว่า แอสตราเซเนกา มากกว่าโมเดอร์นาหรือว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน โดยที่เจ้าหน้าที่รัฐบาลแล้วก็สื่อกระแสหลักเนี่ยพยายามปิดข่าวนี้นะครับ แต่ว่าคุณลีโอกราเซตบอกว่าเขาปฏิเสธข้อเสนอนี้นะครับปฏิเสธเงินหลายหมื่นดอลลาร์เพราะว่า มีความน่าสงสัยเกี่ยวกับข้อเสนอดังกล่าวนะครับข้อเสนอ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าได้มาจากพนักงานคนหนึ่งซึ่งใช้ชื่อว่าแอนตันบอกว่าตนเองทำงานให้กับบริษัทโฆษณาแห่งหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าแฟสเซ่นะครับอยู่ใน เป็นบริษัทโฆษณาในอังกฤษ นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เขาได้ข้อเสนอนี้เขาก็เริ่มสงสัยแล้วก็มีการโต้ตอบทางอีเมลกันแต่ในที่สุดเขาบอกว่าไม่ทำนะครับแล้วก็ ไม่แล้วก็ส่งข่าวนี้ให้กับทางผู้สื่อข่าวของ AP แล้วผู้สื่อข่าว AP ก็ไปตามต่อแล้วก็บอกว่าไม่มีบริษัทโฆษณาแห่งนี้อยู่นะครับเว็บไซต์ที่เคย ทางคนที่ผู้เสียหายบอกนะฮะก็ไปติดตามแล้วก็ปรากฏว่าเว็บไซต์นี้ก็ไม่มีนะฮะ นอกจากคุณลีโอกราเซตผู้นี้แล้วก็ยังมีอินฟลูเอนเซอร์ชาวฝรั่งเศสอีกหลายคนนะครับที่ได้ รับข้อเสนอในลักษณะเดียวกันนะฮะจากบริษัทที่ว่านี้นะครับเพื่อที่จะให้มาพูดถึงข้อเสียของวัคซีนโควิด -19 โดยเฉพาะวัคซีนของไฟเซอร์นะครับก็ต้องติดตามมันต่อไปว่าเรื่องนี้เนี่ยในที่สุดแล้วจะคลี่คลายออกมาอย่างไรนะครับมี ขบวนการลักษณะนี้หรือไม่ที่แพร่ข้อมูลผิดๆทางออนไลน์สำหรับเรื่องของวัคซีนโควิด -19 และทำไปเพื่ออะไรด้วยนะครับ พูดถึงเรื่องของวัคซีนกันแล้วคราวนี้มาส่งท้ายนะครับไม่ใช่วัคซีนแต่ว่า จะเรียกว่าเป็นยาวิเศษเป็นยาเสน่ห์ที่จะช่วย ที่จะรักษาพันธุ์สัตว์บางชนิดได้หรือไม่เป็นสัตว์ทะเลแบบไหนคุณคมสันมีรายงานเรื่องนี้ครับ
ครับคุณทรงพจน์ครับหอยอาบาโลนครับหรือที่คนไทยอาจจะคุ้นหูในชื่อหอยเป๋าฮื้อนะครับที่สหรัฐพบว่าเจ้าหอยอาบาโลนพันธุ์สีขาวครับกำลังประสบปัญหาในการขยายพันธุ์ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยพยายามที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยครับโดยการใช้ยาเสน่ห์ครับไม่ใช่แค่ป้ายยากันนะครับแต่ว่าถึงขั้นจับแช่กันเลยทีเดียว หอยอาบาโลนครับพันธุ์สีขาวเคยพบเห็นได้ทั่วไปในน่านน้ำแถวๆแคลิฟอร์เนียและก็เม็กซิโกครับแต่ตอนนี้หอยพันธุ์ดังกล่าวถูกจัดอยู่ในรายชื่อสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ของรัฐบาลกลางสหรัฐตั้งแต่ปี 2001 เป็นต้นมา สาเหตุที่ทำให้หอยทากทะเลชนิดนี้ใกล้สูญพันธุ์นะครับเชื่อกันว่าส่วนหนึ่งมาจากผลกระทบที่มนุษย์จับปลากันมากจนเกินไปนอกจากนี้ครับหอยอาบาโลนพันธุ์สีขาวยังมีอัตราการสืบพันธุ์ที่ค่อนข้างต่ำจากข้อวิตกนี้ครับนักวิทยาศาสตร์ทีมหนึ่งจากมหาวิทยาลัย University of California พยายามที่จะช่วยเพาะพันธุ์หอยอาบาโลนพันธุ์สีขาวโดยมีคริสติน อาควิลิโนนะครับเป็นหัวหน้าทีมเธอฟันธงเลยนะครับว่าถ้าเกิดมนุษย์ไม่ช่วยเหลือหอยชนิดนี้สูญพันธุ์อย่างแน่นอน ตามรายงานบอกว่าทีมวิจัยเห็นแน่ชัดแล้วนะครับว่าหอยอาบาโลนพันธุ์สีขาวไม่มีการขยายพันธุ์ในช่วง 10 ปีทีมนี้ครับก็เลยลงมือผสมตัวยาที่เรียกกันว่า Love Potion แปลเป็นภาษาไทยตรงตัวเลยฮะยาเสน่ห์นั่นเองแต่ยาตัวนี้ครับไม่ได้อิงไสยศาสตร์หรือว่าความเชื่อใดๆครับเป็นสารเคมีจากวิทยาศาสตร์ล้วนๆหลักการก็คือเขาจะเอาหอยทากชนิดนี้ครับลงไปแช่ใน Love Potion ที่เป็นส่วนผสมของน้ำทะเลแล้วก็ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ครับโดยสารนี้จะไปเร่งปฏิกิริยาทำให้หอยทะเลปล่อยเชื้ออสุจิแล้วก็ไข่ของพวกมันออกมานะครับหลังจากนั้นก็จะพยายามเพาะตัวอ่อนให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะนำตัวอ่อนที่รอดชีวิตนะครับบรรจุใส่ถุงกระจายไปยังพื้นที่ต่างๆในรัฐแคลิฟอร์เนีย ดูจากตัวเลขครับการช่วยผสมพันธุ์ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวอย่างปี 2019 ครับสามารถช่วยเพาะพันธุ์ตัวอ่อนของหอยชนิดนี้ได้มากถึง 25,000 ตัวแต่ว่าพอโควิดมาครับก็สะดุดลงเล็กน้อยเพราะว่าห้องแลบที่ใช้ปฏิบัติการถูกจำกัดการใช้งาน อาคุลิโนหัวหน้าโครงการนี้ครับก็เปรยๆว่าไม่ควรที่จะกดดันกับเรื่องของตัวเลขมากจนเกินไป ดูวิธีคิดนะครับเธอพยายามมองโลกในแง่ดีครับบอกว่าบางทีการที่เรายืดระยะเวลาในการเพาะตัวอ่อนให้มากขึ้นอาจจะเป็นปัจจัยบวกครับที่ทำให้หอยอบาโลนมีเวลามากขึ้นในการผสมพันธุ์ให้สำเร็จก็ถือว่าเป็นหนึ่งความพยายามด้านวิทยาศาสตร์นะครับที่ใช้หลักวิชาการมาช่วยรักษาช่วยดูแลสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ครับคุณทรงพจน์ครับ
ขอบคุณมากครับน่าสนใจมากทีเดียวต่อไปอาจจะไม่ต้องใช้น้ำมันพรายแล้วก็ได้นะฮะใช้น้ำมันหอยแทน <laughs> น้ำมันหอยเป๋าฮื้อด้วย <laughs> น่าสนใจมากน่าสนใจมากขอบคุณมากครับคุณรัตพลและคุณคมสันที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับติดตามเราได้ทางเว็บไซต์ voathai.com แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram แล้วก็ Twitter ด้วยนะครับตอนนี้วันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ